โอ้ my god my god สกแลกสองตัว ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม LINE Rangers นะฮะ เกม LINE Rangers ของ เอ่อ ทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ของเรา มุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยผมมาเล่น ซึ่งวันนี้เราก็จะมา เอ่อ เล่น LINE Rangers นะครับผม แล้วก็ ก็เป็น LINE Rangers เอ่อ ฉลองปีใหม่นะครับ ครบสามปี ซึ่งใครได้หีบ เอ่อ สีเหลืองๆครับ ซึ่งผมก็ได้สามสิบเพชรนะ ผมเปิด หีบอะไรก็ไม่รู้ ส่วนน้องผมได้เงินสามล้านบาทนะฮะ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเนี่ย เยอะมาก โอ้ my god อืม ซึ่งไม่มีอะไรที่จะมาเล่น มีแต่เกม LINE Rangers แล้วก็สงครามปืนลายนะฮะ ส่วนเราก็จะแบบ <sighs> กลับมาจากโรงเรียน นี่คือภารกิจ สติ๊กเกอร์ ยังไงครับก็ตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่หมดผมอยู่ในนี้นะ ตัวใหม่หมด โอเค นี่ก็คือของผมนะ ซึ่งผมกากไหมครับ คอมเมนต์เลยครับ ผมกากไหมเออถ้ากากก็ฮะ ผมก็ได้หมดทุกอย่าง ซึ่งผมก็ยังไม่มีกิล เอาเน็ตผมก็ช้าอีกนะฮะ อือหือ ช้าไปหรือช้าไป เฮ้ยเหนื่อยกิวเลดเลดเลดกิวประกาศการปรับปรุง พี วี พี ต้องการร่วมกิวจึงสามารถเข้าได้ โอ้ต้องให้เข้ากิวอันนี้ก่อนนะฮะ แต่วันนี้เราก็จะมาเข้ากิวเอออันนี้นะฮะ G O S C H O O โอเค กิว โอสคูล เข้าร่วม เข้าร่วมเลย โอ้ รอตั้งยี่สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือกิวเพื่อนผมนะครับเมื่อกี้ครับสามารถ เออ ก็นี่คือกิวเพื่อนผม S T ไปดูกิวเพื่อนผมกัน สมาชิก L B K Channel ซึ่งผมยังเข้าร่วมไม่ได้นะครับผมว่าผมเข้าร่วมอันเก่าแล้วออกมานะครับ ต้องรอ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละ มาเลย โหวตอารีนามา อารีนา ครับผมอารีนา ผมว่าผมไม่อุ้ยเกือบกดแล้วครับ นึกว่าจะต้องใช้ เอ่อหนึ่งพัน เหรียญนะฮะ อันนี้คือห้าเพชรผมไม่ยอมนะฮะ กูไม่เล่นนะฮะ อารีนาแม่งโคตรเทพเลยสัส งั้นมาเจอกับ พี วี พี มา โอ้ตกอันดับมาที่สอง เนี่ย อัน โอ้ พระเจ้ามาตีหวย โอ้คนอื่นเขามาตีผมแม่ง ผมแพ้แพ้แพ้สารพัด เฮ้ยแพ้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 ชนะอันนี้ก็ชนะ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 อันนี้ก็แพ้ พระเจ้ามาตีข่อยตัวนี้โอ้ตั้งเช่นเอ่อลองดู เอ่อเล่นซ้ำนะนัดนัด นัดพลินนัดนัดโอ้ นัดพลิน กูก็แพ้สีควาย อืมดูครับ โอ้ มีโอ้มึงก็ชนะดีมึงเอาผู้พิทักษ์มาไอ้เหี้ย โอ้ มึงเอาผู้พิทักษ์มามึงก็ชนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูมึง เดี๋ยวมึงเจอกูกูแก้แค้นครับผมแก้แค้น พี วี พี แก้แค้น เนื้อ อ่ะไปเลย โอเคโอเค <sighs> มึงเจอกูแน่ไอ้ตืดเอ๋ยไอ้ตืดเอ๋ย นี่มันก็ใช้น้ำแข็งใส่กูไร้สัตว์ กากมากเลยคุณ ซึ่ง นะผมก็ยังกากอยู่ดีนะฮะมาตีผมได้เลยผมกากนะฮะ sorry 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 ไอ้เหี้ย ออกไปออกไป อืม ตายแล้วไงกูตายแล้วตายแล้ว โอเคออกมาเลยเจ้าชายแห่ง อิสราเต ตายแล้วใช่ไหม ฮันนี่นะฮะ ก็ก็เออทักษะก็ทักษะชนะแน่นอนกูเอ๋ย แพ้กูว่าผมว่าแพ้ฮะ ดูดิ แม่งเอ้ยแพ้ ไอสัตว์ ขี้กากตัวธนูเว้ย แพ้ครับผม ไม่ โอ้ อยู่ โอ้ my god เจอกับคนเทพผมไม่เล่นหรอก ก็ อือหือ นี่ก็คือตัวเอ่อของผมนะฮะ กากไหมครับกากมาก สเตตหลักสเตตหลักสเตตหลัก LINEเรนเจอร์ไม่รู้ผมจะทำอะไรฮะ งั้นวันนี้ ผมก็จะมาลุ้นสิบ เพชรนะ โอ้ยบ่ลุ้นดีกว่าเว้ยไม่ลุ้นดีกว่าครับงั้นก็ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรเล่น PVP เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ใช้หนึ่งเพชรเอ้ยหนึ่งพันเอ้ยหนึ่ง หนึ่งพันเหรียญ ใช้ สายตา เลือกตัวเป็นตัว มาเลยครับ จะเล่นโชว์ให้ดู มาเลยมาเลย เริ่มแรกผมก็จะไปตัวเอาไปตัวเบา เบา เบาเนี่ยอะไรไม่รู้นะไม่รู้จักชื่อมัน งั้นผมจะเรียกมันว่าเบาชุดขาวก็แล้วกันนะฮะ งานนี้ผมต้องแพ้แน่นอน ก็ใช้ได้เหมือนกันเออด้วยก็ใช้ได้เหมือนกัน เอ่อ โคนี่ มันชื่อโคนี่เหรอ โคนี่ เอ่อ โคนี่ตัวนี้นะครับผมเลือกให้คนอื่นได้นะ มังกรเอ็กซ์โคลา บอกเลยว่าพระเจ้าโหดกว่าเราเยอะนะแต่วันนี้เราจะทำการเรา มีตัวที่จะมากันนะฮะ แต่ว่าเราไม่เรื่อง เยอะกว่าเขาว่าคือตัวกับเขาไม่ได้เพราะเรา เพราะเขาจะเน้นจำนวนผมเน้นเปอร์เซ็นต์นะครับ รู้แล้วรู้แล้วตัวนี้มาตัวนี้มา มาเควสนะ อืมไม่ อืม โอ้ย ไม่ได้เจอกันนานนะท่านผู้ชมไม่ได้ลงคลิปด้วยนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเนี่ย ชนะแล้วว้าวชนะจนได้นะครับผมก็วันนี้เราก็ หมดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ ก ลากันนะครับ